อ่ะฟังฟังคนนี้หน่อย
จีนก็ปิดดิ
อืม
อ่าเราจะรู้ว่าจริงๆกัมพูชาไม่ได้พึ่งพาไทยหมายถึงว่าพึ่งพาไทยตลอดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทุกด้านอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่เขาก็ยังมีมหามิตรก็
อืม
เพื่อนบ้านอีกอีกเพียบอ่ะก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกเพียบอ่ะมันถ้าเราคิดในทางความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
กัมพูชาอย่างเงี้ยถือว่าไทยถือว่าไทยเกินดุลกัมพูชามากเลยเพราะฉะนั้นการปิดถ้าปิดเมื่อไหร่
อืม
ก็จิบหายมานั้นอ่ะหมายถึงว่าเศรษฐกิจไทยหรือว่า <coughs> นักลงทุนไทยอย่างเงี้ยก็ร้องไอ้พวกที่แม่งบ้าๆไอ้พวกที่ร้องเขาเรียกอะไร
<laughs>
ไอ้คลั่งชาติชาตินิยมที่มันไร้ความคิดอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มารับผิดชอบที่อะไรหรอก
เออเป็นไงล่ะ
ขำโทรศัพท์โยกเลยเหม็น นายเอ็นดูเหม็นว่ะ
อ่าฟังฟังฟังน้าเขาครับ
ปิดแล้ว <laughs> แล้วเป็นไงอ่ะ แค่แบบว่าปิดเปิด เป็นเวลาช่วงลดเวลาให้มันช่วงมันสั้นลงแค่นั้นเองนะ
อืม
แล้วทำแบบนี้เนี่ยยังไม่ครบทุกด่านนะ แค่เนี้ย ก็ร้องก็หอนกันละงมแล้ว คืออันดับแรก ถ้าเหม็นบอกว่าเหม็นมีมหามิตรมากมายนะ เหม็นต้องไปทบทวนใหม่นะว่าฮุนเซน ไปเบี้ยวใครไว้บ้าง แม้กระทั่งจีนฮุนเซนก็ไปเบี้ยวเขา นะไม่มีใครเขาคบแล้ว คือนะเข้าใจว่าแม่งไม่ใช่ความผิดของประชาชนชาวเขมรหรอก <laughs> มันเป็นความระยำของ ผู้นำของเขมรซึ่งสันดานเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วแล้วนะก็ไม่รู้นะว่าแม่งอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนเขมรทั้งหมดหรือเปล่าส่วนเรื่องปิดด่านก็เห็นแล้วนะว่าใครเสียหายมากกว่ากัน
เออใช่ใช่
ประเทศไทย นักลงทุนไทยมันไม่เสียหายหรอกเพราะยังไงเหม็นก็ยังติดใจของใช้ของไทยเพราะผงชูรสไทยแม่งอร่อย
ใช่
<laughs> หัวเราะโทรศัพท์โยกเลยเข้าใจว่า
เออ
เขาปิดด่านนี้นะมันไม่ได้หมายความว่าของเนี่ยมันจะเข้าไปขายในกัมพูชาไม่ได้อีกหน่อยถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องต้องปิดถาวรเลยเนี่ยนะ เหม็นก็อาจจะต้องไปซื้อของไทยผ่านทางลาวเหม็นก็ต้องใช้ของแพงกว่าเดิม
อ่าถูกต้อง
เหม็นอย่ามาโทษไทยนะไม่เกี่ยว เหม็นต้องไปเคลียร์กับฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเองว่าอยู่ดีๆเสือกมาลบกับกูทำไมเสือกมาลุกลานแผ่นดินกูทำไม
เออ อ่า
เพราะฉะนั้น ประเทศไทยปิดด่านได้ไม่ผิดกูไม่ผิดไม่เกี่ยวกับกูไปถาม ไปถามท่านนายกรัฐมนตรีของมึงว่ามายุ่งกับพวกกูทำไมไม่เคยสำนึกถึงข้าวแดงแกงร้อนเลยตอนที่ประเทศมึงแตกเป็นเสี่ยงๆมาขออาศัยข้าวบ้านกูกินกูก็ให้กินอิ่มหมีพีมันเลี้ยงดูแลอย่างดีนี่ยังไม่อยากไล่ไปถึงกษัตริย์ของเขมรหลายๆคนนะที่ต้องมาเรียนหนังสือเมืองไทย แม้กระทั่งไอ้ฮุนมาเน็ตเองเนี่ยได้ไปเรียนเวสต์พอยต์เรียนไอ้ นายทหารที่อเมริกาเนี่ย ก็ไปด้วยโควต้าของไทย
อ่า
ปะโถ เมน
อ่าเมียนเอ้ย
ใจเย็นๆอันนี้พูดด้วยความเอ็นดูนะเมนนะ
อืม
ถ้าเมนเจอช่องนะ เมนมากดติดตามนะ แล้วมาเจอกันทุกเช้านะ น้ามีความรู้ดีๆ มีสาระดีๆ
<laughs>
ให้เมนได้พัฒนาตัวเองนะลูกนะ เอ็นดูนะ เอ็นดู
อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณ creator นะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องครับอ่ากลับมาเนี่ยประเด็นที่เราจะคุยกัน อ่าผลของการปิดด่าน เอ่อ ผมคิดว่านะการปิดมันเออใช้คำผิดนะเออมันไม่ได้ปิดแค่กำชับเวลานะครับ เราไม่ได้ปิดด่านเพียงแต่เรากำชับเวลาเออเปิดปิดเป็นเวลาเออแปดโมงถึงสี่โมงเออแล้วก็ห้าม เออคือตัดเรื่องของนักท่องเที่ยวอนุญาตเฉพาะ คนทำมาค้าขาย แค่นั้นเองเราไม่ได้ปิดส่วนสินค้ายังไปต่อได้ สินค้ายังค้าขายกันได้ปกติอันนั้นคือสิ่งที่เราทำครับ แต่เขมรไปตีข่าวหาว่าเราปิดพรมแดน เราไม่ได้ปิดพรมแดนครับยังไม่ถึงขั้นนั้น เออจริงๆอ่ะผมอยากให้ปิดครับเออแต่ในเมื่อฝ่ายทหารเราเนี่ยเออเริ่มมาตรการจากเบาไปหาหนักครับเริ่มจากเนี่ยเอาเล็กๆก่อนกำชับเวลาครับเออกำชับเวลาเออแปดโมงถึงสี่โมงเย็นเออแล้วทีเนี้ยอะไรรู้ป่ะ เออเขมรเดือดร้อนครับ เขมรเดือดร้อนทันทีครับไอ้ผีพนันไอ้นักพนันทั้งหลายเออมันจะต้องเอ่อไปยังไงอ่ะเออจะต้องแบบเออมันไม่มีเวลาเนี่ยเวลามันน้อยลงอ่ะเออจะกลับมาสามทุ่มแบบแต่ก่อนไม่ได้นะเออหรือจะไปค้างเขมรจะไปพักอยู่ในเขมรเนี่ยตอนเนี้ยฝ่ายเขมรเนี่ยเขากำหนดให้คนไทยเนี่ยอยู่ในเขมรได้เจ็ดวันเออทีเนี้ยเสียหายต่อฝ่ายเขมรครับ เออแน่นอนดอกแรกเนี่ยไอ้คาสิโนเขมรครับตลอดแนวชายแดนไทยเนี่ยบ่อนคาสิโนมีปัญหาครับลูกค้าหายครับ เอ่อลูกค้าส่วนมากก็เป็นคนไทยอ่าลูกค้าที่ไปเล่นน่ะตามบ่อนต่างๆอ่ะเป็นคนไทย เออเนี่ยผมว่าทุบหม้อข้าวเขมรเอ่อทุบหม้อข้าวฮุนเซนอ่าส่วนแบ่งตามรายงานข่าวเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่านักเลงเอ่อส่งไปส่งตรงไปยังฮุนอ่าครอบครัวฮุนเก็บอ่าที่เหลือก็แบ่งๆกันไปเอ่อเมื่อปิดชายแดน เอ่อนักเอ่อไอ้ผีพนันมันน้อยลงอ่าผีพนันอ่าผีพนันน้อยลงใช่ไหมบ่อนก็ขาดรายได้ เอ่อสามเดือนสี่เดือนต่อจากนี้ไปอ่ะเออมันจะไหวไหมล่ะครับ เออมันจะอยู่ได้ไหมล่ะครับเออมาตรการต่อไปถ้าเกิดเขมรเนี่ยยังมีท่าทีแบบนี้ เอ่อถ้ายังมาคุกคามประเทศไทยอีกไม่ว่าด้วยวิธีการใดๆก็ตามเออมาคุกคามประเทศไทยด้วยรูปแบบใดก็ตามแบบเช่น คุกคามด้วยทางการทหาร คุกคามทางการทูต คุกคามทางการทูตหมายถึงเอาประเทศไทยไปประจานเอาประเทศไทยไปบอกชาวโลก ใส่ร้ายใส่ความประเทศไทยผ่านผ่านเวทีนานาชาติเราก็จะโต้ตอบไปเรื่อยๆจนกว่าเขมรจะสงบ จนกว่าเขมรจะสงบ หันกลับมาอยู่บนโต๊ะเจรจา ที่ถูกต้องเหมาะสม ตอนนี้ฝ่ายทหารเราเริ่มกดดันนะครับเริ่มกดดันบีบลงไป แผลแรก แผลแรกก็ยังขนาดนี้เขมรดิ้นกันขนาดนี้ ถ้าฝ่ายไทย ถ้ากองทัพไทยฝ่ายความมั่นคงไทยเนี่ยยกระดับ ยกระดับเป็นการ ปิดชายแดนปิดแบบแน่ๆเลยอ่ะปิดแบบไปไม่ได้มาไม่ได้เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นครับ นั่นคือป้ายต่อไปเอ่อป้ายต่อไปบอกเขมรให้เตรียมตัวครับเอ่อเตรียมตัวเลยครับนะแล้วเขมรไม่ต้องมา fake news นะเอ่อเขมรไม่ต้องมา fake เอ่อว่าคนที่ทำงานคนเขมรอยู่ในประเทศไทยจะไม่ปลอดภัยไม่จริงครับ เอ่อไม่จริงครับ เอ่อคนเขมรมาทำงานในประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยทุกคนครับไม่มีปัญหาครับเอ่อคนไทยยังมีสติพอ เอ่อคนไทยมีสติเอ่อไม่ไปทำร้ายคนเขมรหรอกเอ่อแต่คนไทยในเขมรน่ะไม่แน่ครับนะคนไทยอยู่ในเขมรน่ะไม่แน่ว่าจะโดนคนเขมรเหยียบเอากระทืบเอาเอออันนี้ก็คือความต่างเอ่อความต่างระหว่างไทยกับเขมรนะครับเอ่อแล้วก็ประเด็นต่อไป เอ่อถ้าเกิดปิดปิดถาวรแล้วเขมรยังไม่ดีขึ้นเขมรยังไม่ยังพูดไม่รู้เรื่องต่อไป ป้ายต่อไปก็คือเอ่อคว่ำบาตรสินค้าครับ เอ่อเอาตัดไฟมีบัญชีเป้าหมายแล้วนะครับเอ่อจังหวัดของเขมรเอ่อที่จะถูกตัดไฟเนี่ยขึ้นบัญชีเป้าหมายเก้าเมืองเก้าเมืองนะครับเอ่อในชายแดนไทยเขมรเนี่ยเก้าเมืองสามจังหวัดเอ่อกำลังจะโดนอ่าถ้าเกิดว่าสั่งปิดไฟเมื่อไหร่เนี่ยเรียบร้อยครับ นะเอ่อถ้าเกิดว่า เอ่อฝ่ายทหารเรายกระดับขึ้นให้มีการตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยเขมรเจ๊งครับถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ <coughs> ฝ่ายเขมรนั่นแหละ จบเลยนะครับหนักกว่าหนักกว่าฝั่งเมียวดีครับ หนักกว่าฝั่งเมียวดีเพราะอุตสาหกรรมการผลิตหลายๆอย่าง ที่เชื่อมต่อไฟฟ้าไปจากประเทศไทยเนี่ยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจเขมรครับ หล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจในเขมร ยกตัวอย่าง จังหวัดพระวิหารเนี่ยโรงงานอาหาร โรงงานผลิตแปรรูปอาหารหลายโรงงานใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยอืมนะ โรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการเกษตร ที่แปรรูปการเกษตรนะก็ใช้ไฟฟ้าจากประเทศไทย ถ้าประเทศไทยปิดสัญญาตัดสัญญาณไฟนะครับพ่อแม่พี่น้องคิดเอาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่เขมรใช้ไฟจากเอาไฟฟ้าจากประเทศไทยเข้าไปใช้อ่ะ เออเอาทั้งไทยทั้งลาวทั้งเวียดนาม เออแล้วก็ผลิตเองบางส่วน เออแต่ถ้าประเทศไทยฟันลงไปชุบนะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเขมรเนี่ยพิการ เออเขมรเนี่ยหายใจไม่ออกดังนั้นเนี่ยเออเขมรเนี่ยจะทำอะไรคิดดีๆเออมีสติให้มาก อย่ามาอวดดีอวดเก่งกับประเทศไทยครับ อันนี้ประเทศไทยเริ่มจากเบานะเริ่มจากเบาๆไปหาหนักเออหรือเอาหนักที่สุด เออเอาเอาเริ่มตั้งแต่เบาเลยใช่ไหมเออปิดด่านถาวรเอ่อคว่ำบาตรสินค้าเอ่อตัดสัมพันธ์ทางการทูตแล้วก็ทั้งถึงเปิดสงคราม เอ่อป้ายสุดท้ายเอ่อป้ายสุดท้ายใช้กำลังทางทหารเนี่ย ร้อยยังไงยังไงเนี่ยเอ่อทหารเขมรก็สู้ไทยไม่ได้ครับ แสนยานุภาพศักยภาพสู้ไทยไม่ได้ครับแถมภูมิประเทศอ่าภูมิประเทศต่างๆนานาเนี่ยเขมรเสียเปรียบร้อยต่อหนึ่งครับ เออเขมรเสียเปรียบร้อยต่อหนึ่งดังนั้นเนี่ยเขมรอย่าห้าวครับ คนเขมรต้องไปกดดันรัฐบาลเขมร คนเขมรต้องรู้เท่าทันรัฐบาลเออคนเขมรต้องวิเคราะห์สถานการณ์ให้มันถูกอย่าไปคลั่งชาติแบบโง่ เออผมเห็นคนเขมรคลั่งชาติแบบโง่ๆนะครับนะเออคลั่งชาติแบบปัญญาอ่อนเนี่ย เออเหมือนอยากเอาอยากเอาชนะไทยอ่ะ แต่ไม่สามารถจะชนะประเทศไทยได้เลย จริงไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เออใครคิดว่าเขมรมีโอกาสชนะประเทศไทยครับ ดังนั้นเนี่ยฝากคนเขมรนะครับ เอออยู่ให้เป็น อยู่ให้เป็นอยู่ให้น่ารักเออถ้าอยู่ไม่เป็นเนี่ย เออตกงานนะครับเขมรตกงานนะครับชิบหายหมดเลยนะครับผมจะบอกให้อืมนะ